โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม DewCraftz เกมเมอร์กับเกม Minecraft หรือว่า Minecraft บนมือถือกันอีกเช่นเคยเลยนะครับก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวแอดออนนะครับผมซึ่งแอดออนที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้นะครับผมก็มีชื่อแอดออนว่า Tree Capitator นั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นแอดออนนะครับผมที่จะช่วยให้เราเนี่ยตัดไม้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับผมนะก็คือแบบว่าเราตัดไม้แบบบล็อกเดียวเนี่ยก็คือร่วงทั้งต้นเลยอะไรประมาณเนี่ยนะครับผมนะซึ่งเดี๋ยวหน้าตาแอดออนเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดนะครับก็จะอยู่ตรง description หรือว่าในคำอธิบายเหมือนเดิมเลยนะก็ไปโหลดเล่นกันได้เลยนะครับแต่ว่ายังไงนะก็เหมือนเดิมเลยนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะผมก็รบกวนคุณผู้ชมกันหน่อยนะครับช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดลูกกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับผมโอเคซึ่งถ้ากดกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปวิดีโอแล้วก็ตัวแอดออนกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับซึ่งโดยปกติเนี่ยเวลาเราตัดไม้กันใช่ไหมเราก็จะตัดกันอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ยเราก็จะทุบทีละบล็อกอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งมันก็จะ drop ให้เราทีละบล็อกอย่างนี้นะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่เสียเวลาแล้วนานมากนะครับผมถ้าเกิดเราไม่มีขวานนะเนี่ยซึ่งมันจะ drop ให้เราอย่างนี้นะครับผมนะซึ่งแอดออนอันนี้นะครับผมก็จะมาแก้ปัญหาการตัดบล็อกไม้ช้านะครับผมถ้าเกิดเราลงแอดออนเสร็จนะครับผมก็คือให้เราเนี่ยกดย่อนะครับผมทำการทุบบล็อกนะครับผมแล้วคุณผู้ชมรอดูนะ นี่มันจะค่อยๆทุบไปอย่างนี้นะครับผมนะแล้วคุณผู้ชมรอดูนะครับนี่มันก็จะทำการ drop ทั้งต้นให้เราอย่างนี้เลยนะครับผมนะนี่ซึ่งบอกเลยนะครับว่าสะดวกมากนะครับผมนะสำหรับใครที่เป็นสายเอาชีวิตรอดนะเนี่ยคือแบบทำให้ประหยัดเวลาไปแบบมากยิ่งขึ้นเลยนะเดี๋ยวเราดูนะก็คือถ้าเรากดย่อนะครับทำการทุบนะครับผมนะนี่มันก็จะค่อยๆทุบเข้าไปข้างในอย่างนี้นะครับผมแล้วก็รอนะครับผมนะ สักครู่หนึ่งนะครับปึ๊บนี่มันก็จะ drop ทั้งต้นอย่างนี้เลยนะครับผมซึ่งสะดวกมากนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดเราไม่ย่อเนี่ยแล้วเราตีปกติเนี่ยมันก็จะ drop ให้ปกตินะครับผมนะนี่อะไรอย่างนี้นะครับนี่คราวนี้เดี๋ยวมาลองใช้ขวานในการทุบดูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่ซึ่งความเร็วผมรู้สึกเหมือนมันจะไม่ได้แตกต่างกับการทุบธรรมดานะครับผมนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมลองแบบว่า ทำการเสกไอ้นี่มาก่อนนะครับเขาเรียกอะไรนะไอ้ขวานเพชรนะครับผมนะโอเคมา ผมรู้สึกแบบเหมือนมันทุบตอนเท่ากับมือเลย รู้สึกว่าน่าจะพอๆกันไหม อันนี้ไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมคิดว่ามันพอๆกันไหม ถ้าเกิดเราทุบแบบปกติถ้าทุบปกติเนี่ยผมรู้สึกว่าขวานมันไวนะขวานเพชรเนี่ย นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราแบบว่ากดย่อตี เนี่ยพอมันเข้าไปเนื้อไม้ข้างในเนี่ย เห็นไหม ผมรู้สึกว่าความไวมันเท่าๆกับใช้มือตีแบบปกติเลยนะครับนะอ๋อแล้วผมลืมบอกนะครับต้นไม้ใหญ่นะครับผมมันก็ drop ทั้งต้นเช่นกันนะครับผมนะถ้าเกิดเราทำการ กดนั่งแล้วก็ทุบบล็อกนะครับผมนะตีบล็อกนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูใหม่นะถ้าเกิดเราตีแบบปกติใช่ไหมอย่างเงี้ย มันก็จะ drop ทีละบล็อกอย่างนี้นะครับผมนะแต่ถ้าเกิดเรากดย่อแล้วกดตีนะครับผมนะเนี่ยตีไอให้มันเข้าไปเนื้อไม้ข้างในอย่างเงี้ยนะครับผมนะแล้วก็รอมันหมดนะครับมันก็จะ drop ทั้งต้นเลยนะครับนี่เห็นไหมก็คือได้กับไม้ทุกชนิดเลยนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมนะค่อนข้างที่จะสะดวกเลยนะครับแต่ว่านะครับผมถ้าเกิด เป็นพวกไม้ที่เราแบบว่าต่อขึ้นมาเองเนี่ยไม่สามารถทำให้มันแบบว่า drop ได้ทั้งต้นหรือว่าทั้งบล็อกที่เราวางไว้นะเดี๋ยวคุณผู้ชมเราดูนะเห็นไหมจะไม่ได้นะครับผมนะมันต้องเป็นต้นไม้เท่านั้นนะครับผมนะต้นไม้ที่มันเกิดเองตามธรรมชาตินะเนี่ยถ้าเกิดเป็นพวกบล็อกไม้ที่เรามาวางเองเนี่ยเราแบบเราอยากจะทุบมันทีเดียวเนี่ย ไม่ได้เห็นไหมก็คือเราต้องทุบทีละบล็อกตามปกตินะครับแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของต้นไม้เนี่ยที่มันเกิดเองตามธรรมชาติเนี่ยเรากดย่อนะครับผมแล้วก็ทุบเนี่ยทุบเข้าไปเนื้อไม้ข้างในเงี้ยเรื่อยๆนะครับผมนะมันก็จะ drop ทั้งต้นเลย นะครับนี่ประมาณนี้นะแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเราทุบกลางต้นเนี่ยมันจะไม่ drop ทั้งต้นนะ ผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองดูก่อนแป๊บนึงนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ๋อมันจะ drop แค่เฉพาะในส่วนตรงที่เราตัดนะท่อนล่างมันจะไม่ drop นะถ้าเกิดเราตัดตรงไหนเนี่ยมันก็จะ drop ในส่วนของท่อนนั้นนั่นเองนะใช่ไหมเดี๋ยวผมขออีกรอบนึงนะครับผมนะเดี๋ยวไปลองพวกต้นไม้ใหญ่ๆดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองตัดสัก แป๊บนึงนะ สักตรงนี้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้ท่อนล่างมันจะ drop ไหมนะครับ น่าจะ drop แค่ท่อนบนนะ นี่ มันก็จะ drop แค่ท่อนข้างบนนะครับผมท่อนข้างล่างมันก็จะไม่ drop อ่ะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ add-on อันนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะเห็นมันน่าสนใจดีนะสำหรับใครที่เป็นสายเอาชีวิตรอดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะชอบกันพอสมควรเลยนะครับยังไงก็ลองนำไปเล่นกันดูนะครับผมนะเดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมเลยนะครับก็เป็น add-on ของ Minecraft บนมือถือเลยนะครับยังไงนะครับผมถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้นะครับผิดพลาดประการใดหรือว่าผมตกหล่นอะไรไปหรือว่าไม่ได้รีวิวอะไรไปในคลิปนี้หรือว่า add-on อันนี้นะครับผมก็ต้องกราบขออภัยกราบขอโทษคุณผู้ชมมาณจุดๆนี้ด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่แวะกันเข้ามารับชมรับฟังนะก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย